สวัสดีค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการประกวดแผนธุรกิจ The Young Entrepreneur 2023 ภายใต้โครงการนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์
พวกเราโรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร
ขอนำเสนอแผนธุรกิจ
กล้วยน้ำว้าพารวย
มีสมาชิกดังนี้ นางสาวนภาพรอินอ่อน นางสาวศิรินทิพย์เวรุวนารักษ์และดิฉัน นางสาวชาลิสาสิงหาศรี มีคุณครูที่ปรึกษา คุณครูเกียรติสุดาสุดชาฎา และคุณครูมยุรีมีแก้ว ขอเชิญรับชมการนำเสนอได้แล้วค่ะ โรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์เป็นโรงเรียนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง มีการปลูกกล้วยน้ำว้า จึงเลือกนำกล้วยน้ำว้ามาทำเป็นอาหารที่มีรูปแบบหลากหลาย โดยใช้กระบวนการแปรรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เก็บไว้ได้นาน ทานได้ง่าย มีประโยชน์ต่อร่างกาย โดยทำเป็นขนมขบเคี้ยวเพื่อสุขภาพ ของฝากล้ำค่า สามารถทำรายได้เสริมให้กับนักเรียนและคนในครอบครัว เจ้าของกิจการคือดิฉัน นางสาวชลิสาสิงหาศรีภายใต้กิจการกล้วยน้ำว้าพารวย ตั้งอยู่ที่โรงเรียนศิลาทองพิทยาสรรค์ตำบลหนองหิน อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรค่ะ ในรูปแบบธุรกิจผลิตสินค้าประเภทอาหารเพื่อจำหน่าย โดยแปรรูปกล้วยน้ำว้าให้เป็นอาหารว่างจำนวน 12 ชนิด มีปัญหาในการดำเนินการคือ เงินลงทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอ ต้องการเงินทุนเพิ่ม แต่เรามั่นใจว่าธุรกิจของพวกเราสามารถดำเนินได้ต่อเนื่อง ธุรกิจของเรามีจุดแข็งคือ มีวัตถุดิบในโรงเรียน ต้นทุนการผลิตต่ำ ผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิด บรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย ช่องทางการจำหน่ายที่หลากหลายทั้งออนไซต์และออนไลน์ มีการนำนวัตกรรมเข้ามาช่วย จุดอ่อนของธุรกิจคือ ขาดเครื่องมือที่ทันสมัยเข้ามาช่วยในกระบวนการผลิต ขาดเงินทุนในการตรวจสอบคุณภาพสินค้าตามมาตรฐานที่กำหนด และขาดเงินทุนในการดำเนินธุรกิจมีไม่เพียงพอต่อการขยายตลาด โอกาสทางธุรกิจคือ คู่แข่งทางการตลาดทางตรงมีจำนวนน้อย นโยบายรัฐส่งเสริมการลงทุนกับผู้ประกอบการ มีเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรปลูกกล้วยน้ำว้า มีสื่อสังคมออนไลน์เอื้อต่อการกระจายสินค้าในชุมชนและจังหวัด มีร้านกาแฟสมัยใหม่มากขึ้น สามารถส่งสินค้าจำหน่ายได้ อุปสรรคคือกำลังซื้อของผู้บริโภคน้อย และมีสินค้าดั้งเดิมที่เป็นที่ถูกใจของท้องตลาดค่ะ ในการดำเนินธุรกิจของพวกเรา เราหวังว่าผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้าจะเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดยโสธร โดยมีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ขยายเข้าสู่ในจังหวัดและในประเทศ การดำเนินงานทั้งหมดของพวกเราจะประสบผลสำเร็จได้เมื่อสินค้าจะต้องมีคุณภาพ วัตถุดิบสดใหม่ สะอาดถูกหลักอนามัย อร่อยถูกใจลูกค้า ช่องทางการจำหน่ายหลากหลายและง่าย และมีเครือข่ายกลุ่มของผู้ปลูกกล้วยในชุมชนอีกด้วยค่ะ
โครงสร้างธุรกิจแบ่งเป็น ผู้จัดการ รองผู้จัดการ บัญชีและการเงิน การขายและการตลาด ผลิตและการจัดซื้อ มีพนักงานทั้งหมด 6 คน โดยมีกลุ่มผู้บริโภควัยเด็ก วัยรุ่น และวัยทำงาน และอีกทั้งเรายังมีกลุ่มที่นิยมรับประทานเป็นเป้าหมายหลัก ร้านขายของฝากศูนย์โอท็อป ร้านขายอาหาร ร้านขายกาแฟ เป็นเป้าหมายรอง ภาพลักษณ์ธุรกิจของเราคือ คุณภาพสูง ราคาปานกลาง มีกระบวนการผลิตที่สะอาด ปลอดภัย รสชาติอร่อย ถูกใจผู้บริโภคค่ะ คู่แข่งที่สำคัญคือผลิตภัณฑ์กล้วยในท้องถิ่นและขนมขบเคี้ยวอื่นๆ เมื่อเราได้เปรียบเทียบผลิตภัณฑ์กับคู่แข่งแล้ว เรามีคุณภาพและรูปร่างบรรจุภัณฑ์ที่ดีกว่า ผลิตภัณฑ์ของเรามีหลายอย่าง กำหนดราคาขายจากต้นทุนสินค้า และเปรียบเทียบกับราคาคู่แข่ง มีช่องทางการจำหน่าย โดยขายตามตลาดนัด ขายในโรงเรียน และขายตามร้านค้าในชุมชน ขายออนไลน์ในเพจศูนย์บ่มเพาะอาชีพโรงเรียน และมีการส่งเสริมโดยการประเมินประชาสัมพันธ์ผ่านเพจโรงเรียน และให้ส่วนลดในการขายสินค้าค่ะ เราผลิตสินค้าด้วยกันทั้งหมด 12 อย่าง ด้วยกระบวนการที่มีคุณภาพ สะอาด เป็นระบบ และมีบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสม ดังนั้นเราจึงขอยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์หนึ่งอย่าง คือกล้วยตากทอด ขั้นตอนที่ 1 หั่นกล้วยตากทอดให้เป็นชิ้นพอดีคำ และแยกพักไว้ นำส่วนผสมแป้ง เกลือ ผงฟู คนให้เข้ากัน แล้วเติมน้ำเย็นจัด น้ำปูนใส คนให้เข้ากันแล้วพักทิ้งไว้ 10 นาที หลังจากนั้นนำไปแช่เย็นอีก 10 นาที และก่อนจะทอด คนส่วนผสมให้เข้ากัน ทอดด้วยไฟกลาง พักไว้ให้เย็น แล้วจัดใส่บรรจุภัณฑ์ค่ะ
พวกเราลงทุนในกิจการทั้งสิ้น 30,000 บาท กู้ยืม 20,000 บาท และเงินทุนส่วนตัว 10,000 บาทค่ะ กล้วยน้ำว้ากวนกล่องละ 40 บาท วัฟเฟิลกล้วยน้ำว้าชิ้นละ 10 บาท กล้วยไส้มะขามกระปุกละ 70 บาท ปั้นสิบไส้กล้วยกวนกระปุกละ 50 บาท คุกกี้กล้วยน้ำว้ากล่องละ 60 บาท เค้กกล้วยน้ำว้าชิ้นละ 10 บาท ทับทิมกรอบกล้วยถ้วยละ 20 บาท ปุกละกล้วยน้ำว้ากระปุกละ 50 บาท กล้วยตากทอดห่อละ 30 บาท กล้วยสติ๊กห่อละ 20 บาท กล้วยเบรกแตกห่อละ 20 บาท กล้วยฉาบหลากรสห่อละ 20 บาทค่ะ ประมาณการประกอบธุรกิจในระยะ 3 เดือน มีรายได้ทั้งสิ้น 83,691 บาท ค่าใช้จ่าย 73,728 บาท กำไรจากการลงทุน 96.63 บาทค่ะ ซึ่งในการดำเนินธุรกิจเราจะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ทั้งคุณภาพและราคาผลิตภัณฑ์ ไม่ทำลายชื่อเสียงคู่แข่ง เพื่อเอาชนะ มีมนุษยสัมพันธ์ และจริงใจต่อลูกจ้าง และมีมาตรฐานในการประกอบธุรกิจ ถ้าวัตถุดิบขาดแคลนต้องขยายการปลูกกล้วยน้ำว้า ถ้าผลิตสินค้าไม่ทันตามความต้องการลูกค้าต้องฝึกผู้ผลิตเพิ่ม ถ้าลูกค้าลดลงต้องจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษ ถ้าพนักงานไม่มีเวลาให้วางแผนการปฏิบัติงาน และถ้าขาดแคลนทุนทรัพย์ให้หาเครือข่ายทางการเงินช่วยค่ะ
ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ